ข้าถึงได้แสดงละครกับนาง เจ้าอย่าได้เข้าใจผิดไป ของเจ้าข้าไม่มีทางมอบมันให้กับผู้อื่น
ไม่ได้มีลักษณะบาดแผลที่มาจากปิ่นเหมยฮวาเหมือนเซี่ยวชี่ไปเรือนอื่นเถอะ
เหยียนตั้น
ทำไม
คือว่าข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้า
เรื่องอะไร
ข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดกับฝูซวง ในห้องเมื่อวานนี้ตัวข้าแค่อยากจะสืบหาความจริงข้าถึงได้แสดงละครกับนางเจ้าอย่าได้เข้าใจผิดไป ของเจ้าข้าไม่มีทางมอบมันให้กับผู้อื่น
นี่ท่านทำสิ่งใด เหตุใดต้องอธิบายเรื่องพวกนี้กับข้า
ข้าก็แค่ไม่อยากให้ผู้ใดเข้าใจผิดก็เท่านั้นน่ะ คือว่าเมื่อคืนนี้เดิมที ข้าก็อยากจะไปอธิบายกับเจ้าแต่กลัวว่าตัวข้าเองจะดูจริงใจไม่มากพอข้าก็เลยไปอ่านหนังสือละครพวกนั้นในละครบอกว่าหากมีเรื่องเข้าใจผิดต้องรีบอธิบายในทันทีเจ้าเข้าใจใช่หรือไม่
ปรมาจารย์ถังข้ามคลือปากแข็งเสมอมา ไม่คิดว่าจะไปอ่านนิยายละครเพื่อการมาขอโทษนี้ เอาล่ะในเมื่อความเข้าใจผิดก็ได้รับคำอธิบายแล้วยกโทษให้ท่านแล้วกัน ส่วนดอกไม้ช่อนี้ ในเมื่อท่านอ่านบทละครไปตั้งเยอะเคยได้ยินประโยคนึงที่บอกว่า มีคนอย่างลากลึกลงในจิตใจแม้นพบใครตั้งมากมาย
นี่หมายความว่าอันใดกัน
ก็หมายความว่า มีคนอยู่ข้างๆกลับไม่ชอบ เขาชอบแต่ปิ่นดอกเฉินนี้เท่านั้น ข้าจะขับไล่หมอกท่านรีบไปเอาอาวุธเทพ เอาล่ะได้อาวุธเทพมาแล้วพวกเรารีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกเล่า
ถือไว้ นี่เป็นการขอบคุณที่เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้
ที่แท้นี่คือความรู้สึกที่ทำให้ใจเต้น
ถือไว้
อะ เมื่อครู่ได้ช่วยชีวิตข้าที่ทะเลทรายเช่นกันทำเอาดอกไม้ของข้าพังข้าให้ท่านไว้หนึ่งกลีบท่านเก็บไว้เถอะ ต่อไปเอาไว้ป้องกันตัว รับไว้สิ
ขอบใจนะ
ไปกันเถอะ
ที่จริงก็ไม่ใช่ว่าข้าอยากได้มากหรอกนะเปิดรับไว้ก็แล้วกัน